สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขนลุก หมอรามาเปิดความจริง 2 เข็มก็ไม่รอด ประเด็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนต่างออกมารีวิวอาการตัวเองจำนวนมาก พร้อมทั้งพากันไปตรวจภูมิ ล่าสุดทางด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประภาพร พิสิษฐ์กุล ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เล่าเรื่องราวหลังฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม แต่กลับติดเชื้อ โดยเผยว่า เมื่อ Immunologist ติดโควิด มีเวลาแล้วค่ะ 14 วัน ใช่ค่ะ I got both vaccine and COVID ค่ะ จริงๆ แล้ว คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเขียนถึงประสบการณ์ติดเชื้อโควิดลงพับลิก เพราะว่าอาจมีผลต่อหน้าที่การงานของแต่ละคน แต่ส่วนตัวขอแสดงความคิดเห็นในฐานะแพทย์ ระบบภูมิคุ้มกัน ครูบาอาจารย์ และผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะคะ ยาวหน่อยนะคะ โดยมีจุดประสงค์ว่า ข้อมูลที่เล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพของทุกคน และแสดงข้อมูลที่เป็นจริง มีคนบอกให้เขียน case report ขอให้ทุกคนตระหนักและมีสติมากๆค่ะ การที่เราเป็นทั้งแพทย์และนักวิจัยและอาจารย์ ส่วนตัวมักจะสอนให้นักเรียนคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และให้ตั้งคำถาม และอย่าเชื่อทุกสิ่งที่ครูสอน ถ้ามันไม่ logic ให้ค้นหาความรู้ และถ้ารู้มากกว่าครู ให้กลับมาเล่าให้ฟังด้วย โดยทั่วไปนักศึกษาแพทย์จะถามแค่ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ในเวลาซักประวัติผู้ป่วย แต่คำถามสุดท้ายที่ไม่ค่อยถามกันคือ ทำไม ซึ่งในหลายๆสถานการณ์ ถ้าเราเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น เราจะแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น โดยการถามว่าทำไมนั้น เป็นการถามในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อแก้ปัญหามากกว่าจะตามหาคนผิด โดยส่วนตัวคิดว่าเด็กๆไม่ค่อยได้ถูกอนุญาตให้ตั้งคำถามว่าทำไมมาตั้งแต่ในโรงเรียน เลยคิดว่าไม่มีออปชันนี้ให้ตั้งคำถามได้ กลับมาสู่เรื่องของเรากัน ดังนั้นในฐานะแพทย์ระบบภูมิคุ้มกัน เลยได้ทำการตรวจหาภูมิคุ้มกัน Neutralizing Antibody ของตัวเอง เพื่อจะได้เข้าใจระบบภูมิคุ้มกันของตัวเอง ต่อการตอบสนองต่อวัคซีน การไม่มีคำแนะนำว่าตรวจภูมิคุ้มกันแค่ไหนถึงป้องกันได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรจะตรวจ เพราะว่าถ้าไม่ตรวจและเก็บข้อมูลก็จะไม่มีวันรู้สักทีว่าระดับเท่าไหร่ถึงจะพอป้องกันได้ ดังนั้นหลังฉีดวัคซีนซิโนแวคครบที่ 2 สัปดาห์ ตัวเองก็ได้ตรวจระดับ NAB ซึ่งก็สูงถึง 92.9% แต่พอติดตามไปหลังฉีดวัคซีนครบที่ 2 เดือน ค่า NAB ลดลงมาเหลือ 65.7% และในช่วงที่ค่า NAB 65.7% ก็เป็นช่วงที่ตรวจโควิด detected ที่ CT18 โดยคาดว่าการติดเชื้อนี้ได้มาจากการ Contact Positive Case ในห้องแลบ เย็น อากาศปิด นานประมาณครึ่งถึง 1 ชั่วโมง ในขณะที่ตัวเองใส่ N95 ค่ะ ใช่ค่ะ N95 แต่ No Face Shield และก่อนหน้าที่จะเข้าไปใช้ห้องแลบนี้ มีคนมาใช้เครื่องมือที่มีอาการไอค่อนข้างมากอยู่ก่อน และจากการได้รับอาหารมาจากเคสที่บวกเหมือนกัน แล้วไปแยกนั่งกินกันคนละห้องกัน ข้อสำคัญคือเคสที่บวกด้วยกัน ก็ฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็มเรียบร้อย และเช็ค NAB อยู่ที่ 60.04% สิ่งเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง บอกว่าโควิด -19 รอบนี้ติดง่ายมากๆค่ะ คนที่ฉีดวัคซีนครบทั้งสองคนที่มีภูมิคุ้มกันขึ้นทั้งคู่ ก็สามารถติดเชื้อได้ หรือแพร่ให้กันได้ หรือในอากาศปิดเย็นที่เคยมีคนติดโควิดแพร่เชื้อไว้ ก็ยังสามารถติดได้ Real World Data ประสบการณ์ตรง ที่เมื่อฉีดซิโนแวคไปเพียง 2 เดือน ก็มีภูมิคุ้มกันที่ลดลง ซึ่งไม่ถึงกับหายไปเลยนะคะ ก็ลดลงแค่ 30% แต่ก็ต่ำพอที่จะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์กลายพันธุ์ได้ค่ะ คิดว่าเราน่าจะโดนสายพันธุ์เดลต้าแน่ๆเลย ดังนั้นซิโนแวคไม่ได้กันติดเชื้อนะคะ confirm กับ Real World Data อื่นๆทั้งในและนอกประเทศ ส่วนตัวขอแนะนำให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนตั้งการ์ดสูงๆเข้าไว้ ใครที่ฉีดซิโนแวคไป 2 เดือนแล้ว ภูมิคุ้มกันคงเริ่มลงแล้วค่ะ ตัวเองฉีดครบหลังสงกรานต์ค่ะ พยายามตรวจคนไข้ telemedicine ให้มากเท่าที่จะทำได้นะคะ และแนะนำใส่ N95 ตรวจคนไข้ในห้องแอร์ Face Shield ด้วยก็ดีนะคะ ส่วนคนอื่นๆ work from home ได้ทำนะคะ ตัวเองอยาก work from home มาก แต่ด้วยลักษณะงานทำให้ไม่สามารถทำได้ แล้วซิโนแวคกันอาการรุนแรงได้ไหม เพราะดูจากค่า CT ที่ 18 ก็แสดงว่าปริมาณเชื้อในตัวเราก็น่าจะเยอะพอควรค่ะ อันนี้จะมาเล่าให้ฟังครั้งหน้าว่าอาการเราเป็นอย่างไร ถ้ารอดมาได้นะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า Back to Basic Immunology อีกครั้ง การที่จะมีการหยุดระบาดก็จะต้องเกิดจากการมี Herd Immunity โดยสามารถเกิดได้ 2 ทาง 1. จากวัคซีน ซึ่งก็ต้องใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และฉีดให้ทั่วถึง หรือ 2. ให้ติดเชื้อกันให้หมด เป็น natural selection process ใครมีสุขภาพดี ภูมิคุ้มกันดีก็อยู่รอด หรืออ่อนแอก็พ่ายแพ้ไป เราจะเลือกจะอยู่กันแบบไหน สุดท้ายอยากฝากไปถึงผู้บริหารประเทศที่มีใจเป็นธรรม และนึกถึงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์คนไทยด้วยกัน โดยไม่ควรคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ใดๆ นอกเหนือจากการช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน และช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ปลอดภัย โดยให้จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพดีๆเข้ามาเถอะค่ะ มาให้พอ มาช้าก็ดีกว่าไม่มาเลย เข้าใจได้ว่าไปต่อแถวช้า แล้วจะมาแซงคิว ขอวัคซีนเขามาก่อน ไม่ใหญ่จริงทำไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้ามาช้าเกินไป เราอาจมี herd immunity แบบติดเชื้อกันเองไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ควร boost เข็ม 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เถอะค่ะ ขอ mRNA ที่มีประสิทธิภาพดีๆหน่อย เพราะว่าถ้าหนึ่งคนป่วยจากโควิดแล้ว ก็มีผลต่อผู้ป่วยโรคอื่นๆอีกหลายคนเลยค่ะ ตัวเองคงยังไม่ต้องใช้เข็ม 3 ไปอีกสักพักใหญ่ๆ และการจะ boost ซิโนแวคเข็ม 3 เพื่อให้ภูมิคุ้มกันขึ้นไป ก็ขอให้คิดหนักๆ เพราะก็คงจะ boost ขึ้นได้ดีจริง แต่ภูมิคุ้มกันจะอยู่นานไหม ดูจากผลเลือดของตัวเองที่ตรวจเจอว่าหลังเข็ม 2 ก็ขึ้นไปได้ดี 92% แล้ว แต่ก็ตกลงมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเวลาผ่านไปเพียงแค่ 2 เดือน และข้อมูลที่ boost เข็ม 3 แล้วภูมิคุ้มกันมันอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็ยังไม่ทราบ อย่างไรก็ตาม อาจมีผู้โต้แย้งว่าเข็มแรกคนทั่วไปยังไม่ได้ฉีดเลย เราด้อยค่าซิโนแวคเกินไปไหม ก็ขอตอบเลยว่าเราให้ค่าตามจริง ซิโนแวคอาจช่วยให้เราไม่เจ็บหนักไม่ตาย ถ้าไม่มีให้เลือกก็ฉีดซิโนแวคค่ะ เราต้องไม่ตายก่อน แต่ก็ต้องยอมรับว่าสามารถไปแพร่เชื้อต่อให้กับคนอื่นได้อีกนะคะ และการระบาดก็จะไม่หยุดยกเว้นทุกคนจะติดกันไปหมดซะก่อน โดยเฉพาะถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่รับเชื้อ ก็สามารถไปแพร่เชื้อให้คนป่วยได้ค่ะ สุดท้ายจริงๆ คือ sorry for inconvenience สำหรับทุกคนทุกงานที่ต้องยกเลิก หรือเลื่อนและฝากงานนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอให้ stay safe ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ